ครับผมสวัสดีทุกท่านครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่รักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ หวยรัฐบาลงวดที่แล้วมาเลขตัวแทนครับเน้นที่ 23 เลขของตัวแทน 23 คือ 7887 นะครับต้องขออภัยจริงๆครับยังไงก็มาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆของรัฐบาลชุดนี้ครับ สูตรที่ผมได้ที่ผมจะบอกก่อนนะครับ สูตรที่เดินดี3สูตร3รอบติดต่อกันแต่เรื่องของเรื่องคือปีที่แล้ว มันหยุดยาวครับมันหยุดไป2เดือนหรือเดือนกว่าผมจำไม่ได้นะครับมันเลื่อนไปเป็น1มิถุนายนนะครับซึ่งงวดปีที่แล้วถือว่าโมฆะนะครับสำหรับผม มันก็เลย ไม่เดินต่อเนื่องไปรอบที่4ผมไม่รู้ว่ารอบที่4มันจะออกอะไรกันแน่เข้าใจตรงกันนะมันก็เลยคาดเคลื่อนไป1รอบนะครับคาดเคลื่อนไป1รอบ เข้าใจตรงกันนะยังไงก็ลองพิจารณาดูดีๆครับมันคาดเคลื่อนถ้าเดินปีที่แล้วเราจะได้รันถูกว่าโอเคมันเดิน4รอบติดแต่เรื่องปีที่แล้วหวยมันหยุดมันกระโดดจากพฤษภาไปเป็นมิถุนาเลยครับไม่จากเมษาเป็นใช่จากเมษาไปเป็นมิถุนาเลย มันเลยทำให้การคำนวณคาดเคลื่อนไปนะครับ โอเคนะครับวันนี้ไอ้หวยรัฐบาลไม่ใช่วันนี้งวดนี้เด่นสุด5ไอ้1ครับ รอง5ครับ ชอบ1มากกว่า5นะครับเล็กน้อยครับชอบ1มากกว่า5เล็กน้อยเอาเลขกลุ่มไปวินก่อนครับ0 1 2 5 7ครับ0 1 2 5 7ครับ ส่วนตัวถ้าผมซื้อนะผมก็ชอบที่1มากกว่านะครับ0 1 2 1 5 1ครับ7 1 2 5 7 5ครับ ดักร้อยใส่5ครับ ครับประมาณนี้ครับหลักร้อยใส่5คนชอบเล่นวิ่ง1บนล่างนะครับวิ่ง1บนล่างไป และเรื่องของเรื่องคือเลขกลุ่มอย่ามองข้ามนะครับ0 1 2 5 7ถ้าท่านคุณชอบเจาะอย่างเดียวคุณเอาไปวินจะได้10หางนะครับ และ3ตัว3ตัวก็จะได้10หางถ้าเล่นตรงโต๊ะก็ทุน20บาทนะครับถ้าเล่น6กลับก็ทุน60บาทนะครับ แต่สำหรับหวยรัฐบาลผมฝากบอกไว้เนาะหวยรัฐบาลเป็นอะไรที่ยากมากครับยากมากกว่าหวยหุ้นเยอะครับ ถ้าให้เน้นไปเน้นที่ซื้อลอตเตอรี่ครับเพื่อถูกรางวัลที่1ครับเพื่อถูกรางวัลใหญ่นะครับและหวยใต้ดิน หวยใต้ดินนะหวยใต้ดินก็เป็นอะไรที่ต้องพิจารณาดูเล่นให้ balance กันหน่อยไม่ใช่ว่ารัฐบาลตัวละ100 200 300ตัวละพันใต้ดิน1บาท2บาท3บาท4บาท5บาทอ่ะมัน impossible ครับมันไม่ตรงมันไม่ balance กันนะครับมันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้แทง บางคนบอกว่างวดชนงวด งวดชนงวดแต่งวดชนงวดพอถึงจ่ายจริงก็หน้ามืดนะสู้ตัวละบาท2บาท <laughs> ยังไงรบกวนฝากเล่นฝากให้เล่นแบบ balance กันหน่อยนะครับ แต่เชื่อผมครับเล่นหวยหุ้นดีกว่านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายก็เอาไปลองไปจิ้มดูเนาะแต่ผมไม่สามารถไปลบความเชื่อของบางคนที่เล่นได้เอาง่ายเลยวันไหนสังเกตรู้เลย วันไหนหวยรัฐบาลออก หุ้นไม่มีคนดูยอดวิวเงียบกริบครับ <laughs> ไปเก้งหวยรัฐบาลรู้ทั้งรู้ว่าถูกยากนะ <laughs> ฝากไว้ครับซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าครับขอบคุณมากครับขอให้เฮงรวยเฮงเฮงรวยทุกท่านนะครับถ้าเน้นไปเน้นที่0121นะครับและ51นะครับ3ตัวนี้คือตัวเน้นสำหรับผมว่านะเพราะว่างวดที่แล้วมันพี่น้องบนล่างใช่ไหม7 8 7 5 6โอกาสที่จะเป็นพี่น้องกับอีกก็เป็นไปได้นะครับถ้าพี่น้องของ5ก็คือ4565นะครับ4565นะครับ4565แต่65มาแล้วมันจะมาอีกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบได้นะครับ จากสถิติที่เดินมาหลังสุดนี่1เด่นสุดนะครับฝาก1ไว้ในใจเธอครับสวัสดีครับผมรวยๆทุกท่านครับ